เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวชานเมืองครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวาย แต่ก็ไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญทำเลใช้ได้เลยโปร่งโล่งสบายเหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนตัวบ้านยังสภาพดี บ้านทรงโมเดิร์นสไตล์ลอฟต์ ขนาดพื้นที่ถึง เจ็ดสิบสาม ตารางวานะครับกว้างขวางครับ ใกล้กับตลาดนัดหลายแห่ง ใกล้โรงพยาบาล ใกล้ร้านค้าร้านสะดวกซื้อมากมายครับ ภายในมีถึง สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องพระ มีพื้นที่สำหรับทำโรงงานในตัวบ้านนะครับ มีพื้นที่เหลือเยอะครับ ทำเป็นโฮมออฟฟิศได้ จอดรถได้ สอง คัน ไฟฟ้า สาม เฟสนะครับ บ้านพร้อมอยู่ได้เลย สวยสะอาด สไตล์ลอฟต์ฉาบปูนเปลือย ประตูหน้าต่างเป็นกระจกนิรภัยทั้งหลังนะครับ แล้วก็ต่อเติมครัวหลังบ้านให้เรียบร้อย ครัวด้านหลังครับต่อเติมเพิ่มมาอีก มีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเยอะ ห้องน้ำครับ แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ด้วย มีของแถมให้ด้วยนะครับ อย่างเช่นแอร์สองตัว เครื่องทำน้ำอุ่น ปั๊มน้ำ ชั้นวางผ้าครับ ราคาเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ทำเลชานเมืองสุดคุ้ม ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่ลาดหลุมแก้วซอย สิบสอง ครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ ติดต่อนัดหมายโดยตรงได้เลย นัดดูที่ดูบ้านก็ติดต่อเจ้าของได้ ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ